การทำข้าวจี่กระทะนะคะ ลองครั้งแรกจะเป็นยังไง มาดูกัน ตั้งกระทะหลุมไว้รอเลย ก็ใส่ข้าวที่เราปรุงแล้วเรียบร้อยลงไป ลงไปให้หมดเลย
อยากกินแบบไม่มีไข่ เอ้ย อยากลองกินแบบไม่มีชีส
ใส่ให้หมดไปเลย
ชีสแผ่น
เอ้า มันจะไม่พอ
แม่จะใส่ชีสไหมอันเนี้ย
ใส่เลยลูก
อยากกินแบบไม่ใส่
เออ ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ไม่ใส่ เดี๋ยวแม่เอาไว้ให้อันหนึ่ง
ชีสครับ
โอ้ เอ้า แม่จะหาอยู่ ใส่ชีส
ชีสแผ่น
ชีสแผ่น ใส่ชีสเข้าไป หนึ่งเป้ง สองเป้ง สามเป้ง สี่เป้ง ของพี่ภูมิไม่ใส่ชีสใช่ไหมลูก พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว ก็เอากบไว้อีกรอบหนึ่ง ปิดมันไว้ ปิดไว้ โอ้ อันนี้ต้องชีสเยอะแน่เลย โอเค แล้วมากลับ
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกินกับอะไร
กลับด้านเลยนะ นี่แน่ นี่ก็กลับด้าน กลับด้าน ของพี่ภูมิไม่ใส่ชีสใช่ไหม ก็คืออันนี้ โอเค
ใส่ชีสแล้ว
ปิดเลยก็ได้ เราจะไปตัด
ไม่ค่อยอร่อยสิ
ดูซิวันนี้เราทำอะไรกิน ข้าวจี่ชีสครั้งแรกของพี่ภูมิ มาดูซิ มา เอาจานมา น่าจะสุกแล้ว ชุบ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  หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น อ่ะ ชิมดูภูมิ
ภูมิลองชิมดู
จับเอาเลย เอาจานไปวางไว้ตรงนู้นนะ ของพี่ภูมิ เอาวางไว้ วางไว้ เอายกขึ้นมาหน่อย มีชีสด้วยเหรอ มีชีสยืดไหม ไหนลองชิมดูดิ อร่อยไหม
มันร้อนอยู่ มันร้อน
เอาเป่า เป่า เป่านิดนึง หอมไหมลูก
ร้อนร้อนร้อน
อร่อยไหม เยี่ยมหน่อย เยี่ยมหน่อย
ไม่เหยียบ ร้อนไหม
ร้อนนิดนึงลูก
มันไม่ค่อยร้อนนะพ่อ
เอาไปด้วยกินไปด้วยลูก กินคำเล็กๆก็ได้มันร้อนอ่ะ
อร่อยไหมลูกไหนนู่นน่า
จับดีๆมันจะหล่นนะปูจับดีๆเราจะหล่นนะ
อ๋อ
อร่อยมากเลยใช่ไหม ตาโตไหม ไหนดูพี่บูมอร่อยไหม
อร่อยครับ สารอาหารครบด้วยเห็นไหมมีทั้งไข่มีทั้ง